สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่สิบ สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่เดือน สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมตรงกับวันพุธนะครับ ก็ แอดก็ได้นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมวันนี้นะครับจะเป็น ชุดสามตัวบนของรัฐบาลไทยนะครับเป็นรัฐบาลไทยชุดสามตัวบนนะครับมีสิบสองชุดนะครับพี่น้องไผ มักกะ เบิ่งเบิ่งไว้ไปนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับผม สามตัวบนนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขเนาะก็ ก็ขอฝากคำเตือนมาพร้อมนะครับขอฝากคำเตือนไว้นำนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับชุดนี้นะครับพี่น้องเป็นชุดพิเศษนะครับสามตัวบนโดยเฉพาะนะครับมีสามตัวบน มีทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ แต่ชุดนี้มากับมาตรงๆนะครับผมถ้าเข้าก็ จะพยายามเฮ็ดให้ทุกทุกงวดนะครับสามตัวบนนะครับ อ่างวดนี้ก็มาลองเบิ่งกันนะครับผมว่าจะ เป็นยังไงนะครับมีแค่สิบสองชุดนะครับผม ซึ่งแอดก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่า จะต้องมาแน่หนึ่งคู่นะครับหนึ่งชุดนะครับผมมาแน่ๆนะครับผม ก็มั่นใจนะครับผม แต่ว่าก็บ่ฮู้หรอกครับเลขเสี่ยวตัวใดนะครับก็มีคนบ่มีคนฮู้นะครับว่าเลขเสี่ยวตัวใดนะครับผม อ่า ก็เป็นแค่การ คำนวณนะครับเป็นการคำนวณนะครับผม จะเข้าหรือจะหลุดนั่นบ่ฮู้นะครับมาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อครับอยากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ส่วน ท่านที่ชอบนะครับก็ อย่าลืม กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางดีๆจากทางช่องนะครับผม แอดนำ คลิปลงช่องนะครับผม อัปโหลดลงช่องนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นที่ หน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องทันทีนะครับผมก็ได้เบิ่งกันต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอาละครับซอยกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมว่าตอนนี้ก็ช่องกันยังบ่ได้ผ่านกด YouTube นะครับผม ว่า มาเบิ่งกันเลยครับ สำหรับชุดสามตัวบนนะครับผมชุดสามตัวบนนะครับ วันที่ สิบหกเดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับผม ชุดสามตัวบนรัฐบาลไทยนะครับ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าแปด หนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าสี่ หนึ่ง แปดสี่ สองเก้าสี่สองเก้าห้า สองเก้าแปด สองห้าเก้า สองแปดสี่ สองห้าแปด สำหรับชุด ตัวเน้นนะครับชุดตัวเน้นนะครับผม ที่มักเป็นพิเศษนะครับก็คือ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้านะครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้าสองเก้าสี่สองเก้าห้านะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ แอดก็ให้เน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่ศูนย์เอ้ยหนึ่งนะครับผม หนึ่งกับสองนะครับ ส่วนศูนย์นั่นติดดับนะครับผมส่วนศูนย์ติดดับนะครับ แต่ว่าเลข ที่ติดบนนะครับที่สามตัวไม่ หลุด สามสิบสองงวดหลุดแค่งวดเดียวเอ้ยหลุดแค่สองงวดนะครับก็คือ เนี่ยครับเลขติดบนเนี่ยครับหนึ่งสองสามนี่แหละครับ เลขชุดนี้ เดินดีมากนะครับผมเดินดีมากส่วนมากจะมาเป็นหลัก ก็มาทุกหลักแหละครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับช่วงหลังๆเนี่ยครับคือ ก่อนจะหลุดไปเนี่ยนะครับผมก็ มาหลักร้อยอย่างเดียวนะครับมาหลักร้อยประมาณสักสี่งวดหรือห้างวดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแต่งวดเนี่ยคิดว่า ก็ น่าจะเป็นหลักร้อยคือเก่านะครับ น่าจะเป็นหลักร้อยคือเก่านะครับฉะนั้นก็ หนึ่ง กับสองสามเนี่ยครับผมหลักร้อยนะครับแต่ว่าแอด ให้ หนึ่งนะครับ เน้นสุดๆนะครับหนึ่งเน้นสุดๆนะครับ เพราะว่าสูตรคู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่กับมาที่เลขคี่นะครับผม ก็ฉะนั้นจึงเอาเอ่อ หนึ่งนะครับผมฉะนั้นจึงเอาหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นนะครับ หนึ่งเก้าสี่กับหนึ่งเก้าห้านะครับ ถามว่าชอบตัวไหนที่สุดนะครับผมก็ มักทั้งคู่นะครับมักทั้งคู่นะครับผม เพราะว่าอย่างที่ ห้ากับสี่ถ้าห้ามาสี่ต้องมาแน่นอนนะครับผม ส่วนเก้านี่ ก็น่าจะพลาดนะครับเก้านะครับว่าน่าจะพลาด อาจจะเป็น ถ้าพลาดไปคือแปดนะครับผมแค่นั้นนะครับ สำหรับเลข บนล่างนะครับสำหรับเลขบนเออสำหรับเลขบนหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมของ ของบนนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับเก้ากับห้านี่แหละครับ หรือเก้ากับสี่นะครับผม สำหรับท่านที่ ตามสองตัว สองตัวนะครับสองตัวก็ตัดเหล่นสองตัวท้ายนะครับผม สองตัวท้ายนะครับมีอยู่ทั้งหมดหกคู่นะครับ เก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด ห้าแปดเนี่ยครับ ห้าสี่แล้วก็แปดสี่นะครับเนี่ยสองตัวท้ายนะครับผมตัดเหล่นก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วเก้าสี่นะครับผม เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าแปดนะครับ ตัด เหล่นสองตัวได้แล้วนะครับผม ตัดเหล่นสองตัวได้นะครับผม ส่วนสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็มีเจ็ด เน้นเจ็ดนะครับผมเน้นเจ็ดครับ เน้นเจ็ดกับ นี่ครับชุดล่างนะครับผมนี่ครับ เน้นเจ็ดนะครับผม เจ็ดตัวเดียวนะครับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับเน้นหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสามนะครับ อ่าอีกตัวนึงคือเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามนะครับผม เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสามตัวนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับผม ลองลองเบิ้งนะครับลองลองเบิ้งครับผม มากระจัดขัดกระพานะครับมากระเบิ้งพอความบันเทิงนะครับผม สำหรับชุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมันร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผม คลิปหน้าพอกันไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้โชคให้มากันทุกคนครับสวัสดีครับ